พี่ซันคะพี่ซันลืมอันนั้นใช่ไหมคะพี่ซันไปติวที่นั่นเหรอคะพี่ซันไปติวหรือว่าไปหาป๋ากันแน่
Can make me move. You can make me
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสัญญา Channel นะคะก็คือแบบเฮ้ยคือแบบเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเว้ยใครคิดถึงซันบ้างอะไม่มีหรอก แล้วคือแบบที่ซันไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะคะก็เพราะว่า ซันติดงานหลายอย่างนะคะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะแต่ทุกคนก็คงให้อภัยหรอกเพราะว่าทุกคนน่ารัก แล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะก็ คือแบบคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปประสบการณ์ตอนไปติวนะคะคือแบบ เฮ้ยคือแบบพี่ซันคะพี่ซันลืมอันนั้นใช่ไหมคะพี่ซันไปติวที่นั่นเหรอคะพี่ซันไปติวหรือว่าไปหาป๋ากันแน่มาบอกตรงนี้เลยนะคะว่า วันแรกที่เพื่อนซันชวนนะคะเพื่อนเพื่อนต่างห้องชวนซันนะคะว่า คือแบบไม่ได้ชวนแหละก็คือแบบ ภาษาบ้านเราก็อยากจะทำท่า ก็ไปรู้มานะคะว่าเขาจะมีจุดติวนะเว้ยที่สุราษฎร์นะคะก็ซันก็เลยไป คือแบบเฮ้ยไปชวนเพื่อนในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มก็บอกว่าเฮ้ยไปดิไปดิคือแบบประสบการณ์เลยนะเว้ยเพราะว่าเกียรติบัตรตั้ง10ใบ ฟังไม่ผิดค่ะทุกคนเกียรติบัตร10ใบเขาประกาศนะคะก็เป็นค่ายอะไรก็ไม่ขอบอกนะคะ แล้วก็ไปติววันที่ ติวอะวันที่10นะคะก็เลยลงเขียนไปนะคะก็ค่าสมัครอะไรก็วันนั้นน่ะ คือแบบซันไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็คือวันนั้นน่ะทุกคนที่ซันได้คือแบบ ซัน ท้อแล้วเว้ยคือแบบไม่อยากไปแล้วเว้ยคือแบบเฮ้ยถ้าไปแล้วเราจะเตรียม สัมภาระทันหรอแล้วไหนจะตังเก็บเราอะไหนนู่นเราคือแบบมันหลายอย่างนะเว้ยทุกคนคือแบบ เฮ้ยเราคือแบบซันไม่เคยห่างจากพ่อจากแม่เลยนะคะทุกคนก็คือแบบ เด็กอยู่ในกรอบตลอดมานะคะก็แบบ เด็กดีอ๋อแล้วไม่ใช่นะคะไม่ถึงกับดีขนาดนั้นแล้วก็คือแบบวันนั้นอะซันเหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆเหนื่อยกับการเรียนเหนื่อยคือแบบ ไหนจะแม่อีกก็คือเหนื่อยมาก แล้วก็ วันนั้นน่ะคือแบบซันน่ะถือโทรศัพท์ใช่ไหมทุกคนคือถือแบบ แล้วก็ทรุดลงเลยทรุดลงไม่ได้ทรุดลงบนที่นอนเลยนะ ทรุดลงหน้าประตูห้องนอนทุกคนทุกคนเข้าใจคือแบบคำว่าเข้าใจคำว่าล้าไหมคือแบบ ร่างกายอ่อนล้าคือแบบ โอ้ my god คือแบบไม่อยากทำอะไรแล้วแล้วก็ ขณะที่ว่าไม่อยากทำอะไรแล้วเราก็เปิดโทรศัพท์ได้ทุกคนทุกคนเข้าใจปะ นั่นแหละก็ซันก็เปิดโทรศัพท์นะคะทุกคนก็ ขึ้นหน้าฟีดคนแรกเลยค่ะ ป๋ามาสนามโคออฟสุราษฎร์ ก็คือแบบซันกรี๊ดเลยจ้ากรี๊ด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 คือแบบกรี๊ดหนักมากหนักมากแม่นะคะก็คือแบบ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นประสบการณ์ตอนไปหาป๋าหรือว่าเป็นประสบการณ์ตอนไปติวกันแน่นะคะก็เลยเอามารวมกันเลยดีกว่านะคะก็คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระคือแบบสาระอาจจะมีนิดนึงแต่ก็ มีบ้างนะคะก็คือแบบ ถ้าถามหาสาระแบบเน้นๆก็คืออย่าถามช่องนี้นะคะทุกคน แล้วก็วันนั้นนะคะซันก็ บอกแม่เฮ้ยคือแบบแม่จ๋าป่ามาสุราษฎร์แม่ดีใจกับหนูไหม คือแบบ เฮ้ย คือแบบงานแรกในรอบปีนี้เลยเนาะเว้ยคือแบบแม่ซันบอกว่า เฮ้ยจริงโง่ลูกจริงโง่จริงโง่คือแบบ ไปแล้วไปคือแบบ ให้ซันไปทุกคนให้ซันไปในทางที่ว่าวันนั้นซันไม่รู้จัก ไอ้นั่นหรือเปล่าคือแบบซันจะหลงหรือเปล่าแต่คือแบบอีซันมันเป็นคนที่คน200 IQ ไงคะ พอวันถึงวันที่นัดหมายจริงๆโรงแรมเอ่ยก็ไม่ได้จอง รถตู้เอ่ยก็ไม่ได้จองนะคะคือแบบ รถตู้อ่ะรถตู้อ่ะจองรถตู้อ่ะจองแต่คือแบบ รถตู้จองนะคะก็จาก คือแบบซันอะ ไปวันที่8เพราะว่าที่ไปวันที่8นะเว้ยก็คือไปนอนบ้านเพื่อน นะคะก็เพื่อนที่ไปชื่ออะไรกันบ้างก็คือแบบขอเป็นนามสมมุติก็แล้วกันนะคะก็คือแบบขอเป็นนามสมมุตินะคะก็ชื่อบี เอาสมมุติว่าคนหนึ่งชื่อบี แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ชื่อเบียร์นะคะก็ขอเป็นนามสมมุตินะคะเราไปกัน3คน วันนั้นหมายก็คือไปกัน3คนนะคะ แล้วก็ซันอะต้องไปนอนบ้านบี ใช่ไหม ไปนอนบ้านบีเพราะว่าขึ้นรถตรงนั้นมันถูกกว่าก็จริงแต่คือแบบถ้าสมมติว่าคือแบบซันไม่เคยไปนอนบ้านใครเลยไม่เคยนอนได้นอนบ้านเพื่อนเลยนั่นคือครั้งแรกจริงๆนะคะก็คือแบบซันนั่งรถคือแบบ ไปเรียนวันนั้นวันพฤหัส ว่ะ พฤหัสนะคะก็ไปเรียนตามปกติแล้วก็ซันเอากระเป๋าล้อลากไปนะคะซันเอากระเป๋าล้อลากไป แล้วก็คือแบบสัมภาระซันเยอะมากเลยทุกคนไหนจะของป๋าไหนจะของซัน คือแบบ เยอะมากเลยจ้าแล้วก็ ซันไปนอนคือแบบตอนเย็นใช่ไหมเย็นวันพฤหัสนะคะซันก็นั่งรถคิวไปต่อที่ลำทับบ้านเพื่อนเลยนะคะเพราะบ้านเพื่อนซันอยู่ลำทับจังหวัดกระบี่นะคะแล้วก็ จะ รอรถนี่นานมากทุกคนนานมากเป็นอะไรที่นานมากนะคะก็คือแบบไปถึงบ้านเพื่อนแล้วก็คือแบบไปพูดคุยไปหาของกินอะไรประมาณนั้นนะคะก็หมดไปวันหนึ่งแล้วก็ จนมาวันที่เราขึ้นรถนะคะก็ขึ้นรถไปตามปกติ แล้วก็ไปจองโรงแรมอ่ะ คือแบบโรงแรมอ่ะบอกไปแล้วนะคะว่าไม่ได้จองเอาไว้ไม่ได้จองตั้งเอาไว้แล้วก็ไปโรงแรมนั้น พอเราไปโรงแรมนั้นเว้ยป้าคนนั้นน่ะก็คือแบบป้าเขาเดินมาใช่ไหมคือซันอ่ะนั่งอยู่ในล็อบบี้ แล้วก็ป้าเขามาเดินมาถามบอกว่า จองมาหรือยังคะลูกก็คือแบบก็บอกไปตามความจริงนะคะว่ายังไม่ได้โทรมาจองอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็คือแบบคนสุราษฎร์แม่งน่ารักทุกคนเลย นะคะก็คนสุราษฎร์ก็ทุกคนใต้ทุกคนน่ารักทุกคนเลยแหละแล้วก็ ป้าเขาบอกว่า ไม่มีครับไม่ห้องอ่ะมันเต็มแล้วนะคะแล้วก็คือแบบซันพยายาม ไซถามเพื่อนซันก็พยายามไซถามว่า ไม่มีเลยเหรอคะสักห้องนึงเพราะคือแบบ มันติดใกล้ๆเซ็นทรัลเลยนะเว้ยทุกคนแล้วก็ป้าเขาอะแนะนำว่า หนูลองไปหาตรงที่นั้นไหมลูกโรงแรมนั้น เพราะว่าราคามัน ถูกกว่าอันนี้คือซันแนะนำเลยนะคะทุกคนเขาไม่ได้จ่ายแม้แต่อย่างใดนะคะทุกคนชื่อโรงแรม SR นะคะถ้าไปสุราษฎร์นี่คือแบบโอ้โหราคาคือถูก ก็คือละ450นะคะก็2เตียง แล้ว ก็ คือแบบ มันอยู่ใกล้ไปอีก แต่มัน ถัดจากโรงแรมที่ซันดูอ่ะ มันไม่ไกลกันเว้ยคือแบบ มันก็ ใกล้กันนิดเดียวแล้วก็ป้าเขาบอกว่าลองไปถามหาดูนะลูกแล้วก็พอไปโทรตอนแรกอะโทรไปก่อนเว้ยเผื่อว่าเต็มเราจะไม่ได้เดินไปเสียเที่ยวใช่ไหมคะแล้วก็ซันอะโทรไป พี่คะมีโรงแรมไอ้นี่ใช่โรงแรม SR ไหมคะแล้วก็พี่เขาบอกว่าใช่ค่ะจะโทรมาจองห้องใช่ไหมคะมาเลยหรือว่าจะ จองล่วงหน้าคะก็คือแบบฉันบอกว่าอ๋อเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไปก็คือแบบไปจองตรงนั้นเลยก็คือแบบในความโชคร้ายก็คือมีความโชคดีเพราะว่า ห้องว่างเหลือนะคะห้องว่างเหลือแบบแล้วก็คือแบบวิวคือแบบดีมากมันจะเป็นคือแบบวิวแบบสวยมากทุกคนดูนะ นี่แล้วก็พอวันนั้นใช่ไหมซันก็เอากระเป๋าไปวาง วันนั้นเป็นวันศุกร์นะคะที่ วันศุกร์ที่10ไอ้วันศุกร์ที่9วันศุกร์ที่9นะคะซันก็ เพราะว่าป๋ามาวันที่9พอดีนะคะมันไม่รู้ว่าเป็นพรหมลิขิต หรือว่าความบังเอิญนะคะก็คือแบบป๋ามาวันที่9พอดีแล้วก็ซันก็ต้องไปวัน คือต้องไปสุราษฎร์วันที่9พอดีไปติวสุราษฎร์วันที่9พอดีเลยก็คือแบบ แล้วก็คือแบบซันเอากระเป๋าไปวาง ที่ห้องนะคะก็คือพอเอากระเป๋าไปวางที่ห้องเสร็จนะคะซันก็นั่งรถ ก็คือแบบ รอให้มันเย็นนิดนึงนะคะแล้วก็นั่งรถต่อนั่งรถ เมล์ไปต่อที่ พุนพินนะคะซันก็ไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่นะคะก็คือแบบนั่งรถไปต่อที่พุนพินแล้วก็ ระหว่างมันต้องนั่งรถไป2ต่อนะทุกคนแล้วก็ คือแบบระหว่างนั่งรถไปพุนพินใช่ไหมคะเราก็ คือแบบพอลงรถจากพุนพินนะ15 บาทรถเมล์บ้านเขาอะ15 บาททุกคนแต่คือแบบระยะทางแบบไกลแบบ oh my god เลยนะคะก็คือแบบ แล้วก็ พอนั่งรถแล้วก็นั่งคือแบบ มีลุงคนนึงมาถามเราว่าลูกจะไปไหนก็คือแบบเสื้อวินนะคะทุกคนแล้วก็ซันก็บอกเขาไปว่าจะไปสนามโคออฟนะคะแล้วก็เขาอะไม่รู้ว่าโกหกเราหรือว่าบอกความจริงเรานะคะว่า รถคิวรถสองแถวอะ มันเพิ่งหมดไปประมาณ10 นาทีที่แล้ว แล้วก็พอนั่งรถกับลุงเขาก็ ลุงเขาบอกว่า ปกติอะ120แต่กับคือแบบเห็นว่า เป็นผู้หญิงแล้วก็มาคนเดียวไงเป็นผู้หญิงที่หน่อมแนมด้วยแหละ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนแล้วก็เขาบอกว่าเอา100พอลูก แล้วก็คือแบบวันนั้นอะซัน ไปเปลี่ยนตัวที่นู่นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นู่นแล้วก็ ไปเปลี่ยนแล้วก็พอไปคือแบบ ทุกคน ป่าปวดท้อง คือแบบพอรู้ว่าป่าปวดท้องคือแบบกินอะไรไม่ลงเลยจ้ากินคือแบบ กินคือแบบเราเดินไปนะแล้วก็คือแบบเฮ้ยทุกคนมันมีอะไรที่เนี่ยมันไม่ พูดอะไรเนี่ยแล้วก็มัน พอซันคือแบบป๋าขึ้นเวทีใช่ปะซันก็เตรียมดอกไม้นี่ดอกไม้ของซันนะคะก็แบบคือแบบ มันหาดอกที่สวยๆกว่านี้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าบ้านเพื่อนซันอะคือตลาดบ้านเพื่อนซันอะมันมีแค่นี้จริงๆนะคะก็คือแบบเลยต้อง ขอโทษนะคะที่ว่ารอบหน้าจะเอาให้สวยกว่านี้นะคะก็ แต่ไม่เป็นไรแหละเราให้ได้ใจเด็ด ให้ได้ใจนะคะปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 นะคะแล้วก็คือแบบ ซันก็คือแบบซันไปได้ทีนะคะซันก็ซื้อน้ำส้มไปให้นะคะนี่น้ำส้มของซันนะคะแล้วก็ นี่นะคะเราไปดูกันเลยนะคะว่าป๋าพูดอะไรกันบ้างคือแบบซันเขินมากเลยทุกคน
ลูกสาวมาแต่กระบี่ จำได้ด้วยลูก น้องซันใช่ไหม ได้ลูกมาเดี๋ยวป่าจะเลี้ยงได้ ไม่ได้เป็นข้าวเหลาหรือก็บอกป่าเช็ดป่าคายอยู่กันเป็นเหือถึงเอาไปเดี๋ยวก็จะไปด่าเหลาหรือก็เดี๋ยวติดจูบได้ลูกจูบ อ๋อน้ำส้ม น้ำส้ม ครับ
นี่นะทุกคนคือแบบ เฮ้ยป๋าบอกว่าลูกสาวมาแต่กระบี่ไอ้คือแบบในใจเนี่ยของซันนี่คือแบบตึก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 คือแบบ แล้วก็ซันกรีดออกมาเลยคือแบบตอนกรีดอะ ตอนอยู่ตรงนั้นอะมันไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยมัน แล้วก็เราจะมารู้สึกอายคนใน คือแบบเราไม่ถึงกับอายคนแหละก็คือแบบเขิน เราจะมารู้สึกเขินตอนที่เราได้กลับมานั่งดูตอนนั้นเว้ยแล้วก็เนี่ยทุกคนเห็นไหม ป๋า คือแบบเว็บแรกอะ ซันหอมป๋าทุกคนแล้วก็ เว็บที่สองป๋าหอมซันก็คือแบบ โดนหอมกรอบว่ะแล้วก็คือแบบ ทุกคนก็คือแบบ ทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบดีคือดีมากๆ คือแบบแล้วก็ปอบคือแบบปลาปวดท้องนะคะทุกคนแต่คือแบบ คือแบบที่ซันรักอ่ะ ก็ป๋าเป็นคนอย่างนี้ไงก็แบบเป็นคนอย่างนี้ไงคือแบบ เอ้ย คือแบบต่อให้อันนี้ความคิดของซันนะคะทุกคน ต่อคือแบบต่อให้ร่างกายจะ อ่อนแอแค่ไหนอ่ะก็คือแบบ เรา คือป๋ายังทำหน้าที่ของป๋าได้ดีที่สุดเว้ยไม่ถึงกับได้ดีที่สุดแต่คือแบบ ได้ดีที่สุดณตอนนั้นแล้วอ่ะคือแบบณในช่วงที่ว่าป๋าปวดท้องอ่ะทุกคนก็คือแบบซันยอมใจป๋ามากเลยนะเว้ยแล้วก็ไม่เสียแรงด้วยที่ว่าซันอุตส่าห์ หอบสังขารจากกระบี่นะคะแล้วก็ ไปหาป๋า คือถามว่า คือแบบซันอะ รักในตัวป๋าแบบจริงๆเลยนะคะก็คือแบบไม่ได้รักตามเพื่อนไม่ได้รักคือแบบซันรักของซันก็คือแบบ ทุกคนก็คือแบบก็ไอ้นั่นแหละแล้วก็ คือแบบซันยอมใจป๋าเลยนะวันนั้นอะก็คือแบบ แล้วก็ป๋าเรียกชื่อซันด้วยทุกคนคือแบบเขินอะก็คือเขินอะ แล้วก็ คือแบบ เฮ้ยยังจำเราได้นะเว้ยถ้าสมมติว่าวันนั้นน่ะซันไม่ได้ไปสุราษฎร์เราก็ไม่รู้ว่าป๋าจะรู้เราไหมว่า เราอยู่กระบี่นะ ไม่รู้ว่าป๋าจะจำเราได้ไหมแต่ป๋าเป็นคนที่จำคนง่ายมากทุกคนป๋าเป็นคนที่จำคนง่ายมาก แล้วก็ ซันก็เข้าไปหลังเวทีป๋าก็บอกว่า วันนี้อ่ะของงดถ่ายรูปนะแล้วก็ เราก็ไปส่งป๋าซันก็ไปส่งป๋านะคะแล้วก็ซันก็กลับบ้านหลังจากนั้นก็คือแคนเซิลไม่ขอเล่าต่อนะคะแล้วก็ ซันก็กลับ เฮ้ยตอนกลับนะก็ขอขอบคุณพี่สมายกับพี่ออนนะคะที่มาส่งหนูถึงหอเลยนะคะก็คือแบบ ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ คือแบบ แม่ยกป๋านี่คือแบบเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยทุกคนก็คือแบบ น่ารักอะป๋าบอกเฮ้ยแล้วก็ป๋ามีช่วงนึงอะป๋าบอกว่า ป๋าจะมาถ่ายทำหนังที่กระบี่เว้ย เขินหนักมากทุกคนป๋าจะมาถ่ายหนังที่กระบี่ จะได้เรียนไหม <laughs> จะได้เรียนหรือเปล่าอีซันเรีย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 น เรียนแหละ <laughs> เรียนแหละ ช่วงนั้นน่าจะปิดเทอมนะคะแล้วก็ พอกลับนะคะพี่เขามาส่ง พอพี่เขามาส่งก็ ทุกคนเตียงมันมีอยู่2เตียงใช่ไหมอันนี้คือแบบ เตียงมันมีอยู่2เตียงนะคะแล้วก็ เพื่อนเตียงหนึ่งตอนซันเคาะประตูรู้ไหมทุกคนเพื่อนซันแบบ เหลียวมากๆทุกคน แล้วก็คือแบบ เฮ้ยเพื่อนซันอ่ะ เอายกตัวอย่างไอบีอ่ะ มันยังไม่หลับ ไอบีอ่ะมันหลับแล้ว พอมันหลับแล้วนะทุกคน ไอบีอ่ะมันยอมปลุกไอบีอ่ะ เพื่อให้มาเปิดประตูให้ซัน ทุกคนดูความของเพื่อนซัน คือแบบเพื่อนซันนอน <laughs> คือแบบทำไมมันไม่ลุกไอบีทำไมมันไม่ลุกขึ้นมาเปิดให้ แล้วก็คือแบบ อันนี้ซันมารู้ตอนหลังนะเว้ยว่าบียังไม่หลับ แล้วก็ทุกคนคือแบบซันไม่มีที่นอน
ฉันไม่มีที่นอน
ซันไม่มีที่นอนจริงๆทุกคน คืนแรก อ่ะนอนพื้นก็ได้จ้ะนอนพื้น จ้ะนอนพื้นไม่เป็นไรหรอกก็คือแบบเราก็เคยนอนพื้นมาก่อนนะคะก็คือไม่ได้ซีเรียสมาก อ่ะ วันไปติวเอ้า ลืมเสื้อนักเรียน คือมึงมาติวนะเว้ยมึงลืมเสื้อนักเรียนไม่ได้ แต่ก็คือแบบตอนแรกนะคะก็กะว่า จะเปลี่ยนเสื้อผ้ากับเพื่อนว่าให้เพื่อนไปช่วงเช้าซันไปช่วงบ่ายคนเดียวก็ได้ แล้วก็คือแบบเฮ้ยเห็น ว่ามีคนใส่ชุดอยู่บ้านไป นะคะก็เลยได้ไปติวพร้อมเพื่อนเลย นะคะก็ไปติวพร้อมเพื่อนนะคะแล้วก็คือแบบ ถามว่าได้ติวไหม ก็ได้ติวแล้วก็สนุกมาก ติวแต่ไม่เยอะ ถามว่า เหมือนกับซันลักไก่อะทุกคนซันและเพื่อนเพื่อนลักไก่ เข้าใจคำว่าลักไก่ไหม คือแบบ รับเกียรติบัตรแล้วชิ่งหนีกับหอเลยอะ ชิ่งหนีกับหอเลยนะคะแล้วก็เราก็อยู่ พอวัน อันนั้นแล้ว ติววันเสาร์ใช่ไหมคะติววันเสาร์วันอาทิตย์ตอนเย็นกลับบ้าน เลยนะคะคือแบบทุกคน กลับมาตอนซันกับหอแบบตอนไปดูป่าแบบคืนแรกอะ ซันดูแต่ป่าที่ว่าลูกสาวมาจากกระบี่คือแบบ จนเพื่อนซันตื่นนะทุกคนคิดดูดิ คือแบบเป็นอะไรที่ปลื้มปิติมากนะคะแล้วก็ตอนกลับนะคะก็ โทรไปจองล่วงหน้าไว้จองวันที่ไอ้นั่นอะ วันที่จะกลับ เอ้ยไม่ใช่ดิคืนกลางคืนซันโทรไปกลางคืนนะคะวันที่จะกลับแล้วก็โทรไป ก็ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแล้วก็ก่อนที่จะกลับอะรถมันออกบ่าย 3ใช่ไหมคะแล้วก็เราอะต้องเช็คเอาท์ออกจากห้องอะประมาณ เที่ยงนะคะแล้วก็ พอประมาณเที่ยงใช่ไหมคะทุกคน มันมีเวลาเที่ยว มันมีเวลาเที่ยวมันมีเวลาอีกเยอะ ใช่ทุกคนมันมีเวลาอีกเยอะแหละแล้วก็ ซันไอบีอ่ะมันเห็นพอดีว่าตรงนั้นน่ะมีแม่น้ำอยู่เว้ยไม่รู้ว่าแม่น้ำตาปีแม่นะแล้วก็ซันอ่ะ คือแบบไปถึงคิวรถแล้วแล้วก็นั่งรถมาอีกกับไอบีเบียไม่มา เพราะมันขี้เกียจทุกคน มันไม่มาพอมันไม่มาซันก็ไปกับบี2คนแล้วก็ไปถ่ายรูปก็คือแบบนี่เลยจ้ะ รูปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปเที่ยวถามว่า ไปทริปที่สุราษฎร์ถามว่าสนุกไหมก็สนุกมากๆนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรคือแบบประสบการณ์หลายๆอย่างก็คือแบบซันก็ไม่ค่อยได้ออกจาก ไม่ค่อยได้นอนนอกบ้านสักเท่าไหร่ก็ได้ไปนอนนะคะก็ได้นอนกับเพื่อนได้นอนกับอะไรก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ตอนกลับทุกคนคนสุราษฎร์ น่ารักทุกคนเลยซันเดินไปไหนนะคะทุกคนก็คือแบบ จากที่ว่าซันต้องถามเขาใช่ไหม ตรงนี้ที่ไหนอะคะลูกตรงนี้ที่ไหนอะคะลุงป้านะอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะแต่นี่ อ๋อลูกจะไปไหนครับลูกจะไปไหนครับหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเขาบริการ เรื่องรถด้วยแหละนะคะแล้วก็เขาเลยถามแบบนั้น ตอนกลับบ้านนะคะแล้วก็ กลับมาถึงบ้านเสร็จก็ สลิปวูม เลยนะคะแล้วก็ได้เกียรติบัตรประมาณ12ใบนะคะ เดี๋ยวซันเอามาให้ดูแป๊บนึง ใช่แล้วหน้าตาของเกียรติบัตรก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนให้ดูมากไม่ได้ แล้วก็ คลิปนี้นะคะก็อยากให้ซันทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างได้เลยนะคะแล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคนไปละอ๋อแล้วก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณ ทุกคน ซัน100,000 sub แล้วนะคะทุกคนก็คือขอบคุณทุกคนด้วยนะคะไม่ใช่แสน sub ในนี้เด้อแสน sub ใน TikTok เขาแสน sub ใน TikTok แล้ว ก็ขอบคุณด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย อะไรนะครับ